สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกคนในช่องถุงเงินพารวย มื้อนี้คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปเบิ่งแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะ เอฟ ซี ภูเก็ตเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งพฤศจิกา ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ต วิ่งบนศูนย์ เข่าของเพิ่นเด้อค่ะ เข้าที่วิ่งนะคะ จับคู่บ่เข้า เข้าที่วิ่งนะคะ แต่จับคู่ไม่เข้าเด้อค่ะ เด้อของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะคะ เพิ่นวิ่งได้หลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นวิ่งหลักแสนเลยเด้อค่ะ เพิ่นได้ เลขวิ่งเพิ่นนี่ ถุงเงินพารวยว่าน่าติดตามเด้อค่ะ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้ามาติดกันหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านั้นเพิ่นกับเข่าเนาะค่ะ ก่อนหน้าวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะ สิบ สิบหก สิบหก ตุลานะคะ เข่าที่วิ่งเก้าเนาะค่ะ แล้วก็มาที่หนึ่งพฤศจิกาไอหนึ่งพฤศจิกาเข้าวิ่งที่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นยังเข่าอีกเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตน่าสนใจสำหรับสายวิ่งสายลูด เพราะว่าเพิ่นบ่ปักหลัก แต่เลขวิ่งเพิ่นนะคะวิ่งแค่ตัวเดียวอะค่ะ มันน่าลุ้นเนาะค่ะเนาะน่าลุ้นมากนะคะ วิ่งแค่ตัวเดียว เดี๋ยวจะให้เบิ้งแนวทาง เอฟ ซี ภูเก็ตงวดที่ผ่านมานะคะ นี่คืองวดเก่าเด้อค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่ไม่เข้านะคะ วิ่งที่ศูนย์เนาะค่ะ วิ่งศูนย์บนเนาะค่ะ แม่นมากนะคะน่าติดตามมาก ยังไง เอฟ ซี สังเกตลองเบิ้งค่ะ สายวิ่งสายลูดนะคะ ต้องดูนะคะ สายวิ่งสายลูดต้องดูนะคะ เพิ่นวิ่งได้หลายเลยแล้วค่ะ วิ่งได้เยอะมากนะคะ เพิ่นเพิ่นส่วนมากเพิ่นเล่นเลขวิ่งเนาะค่ะ ส่วนมากลงทุนเลขวิ่งกันนะคะ ลองเบิ้งเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เคยบ่เคยได้เนาะค่ะ ลองมาวิ่งดูนะคะ ลองมาวิ่งดูนะ สายวิ่งสายลูดนะคะ นี่คืองวดเก่านะคะ นี่คืองวดเก่าเด้อค่ะ เด้อ ก่อนจะไปรับชมตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตเนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้แน่เนาะค่ะเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะ ฝากเบิ่งแง้งช่องน้อยๆช่องนี้เด้อค่ะ ช่องน้อยๆช่องนี้ก็ยังบ่ทันได้ผ่านเกณฑ์ชั่วโมงเวลานำเขาเนาะค่ะเนาะแต่ก็อยากทำคลิปตัวเลขแนวทางให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาและขอขอบคุณพี่พหัสเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตมาเนาะค่ะเนาะ เอามาลงช่องตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเอาค่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตได้เลยนะคะ เอาค่ะเบิ่งตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตได้เลยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตโตเก้าเด้อค่ะ วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์คือเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี ภูเก็ต จับคู่ให้เนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้คือเก้าเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้า เพราะฉะนั้นเลขวิ่งเพิ่นน่าสนใจเนาะค่ะเนาะเน้นเลขวิ่งเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะเพิ่นจับคู่ให้ที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะแนวทาง เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะ มักจัดขัดผ่านเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยนะคะ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะเด้อ บนนะคะบนอย่างเดียวเด้อค่ะบนอย่างเดียวนะคะ วิ่งที่ศูนย์เด้อค่ะบนอย่างเดียววิ่งที่ศูนย์ ไม่รู้ว่าสิมาหลักร้อยหรือเปล่านะคะไม่รู้จะมาหลักร้อยหรือหลักหน่วยหลักสิบนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นบ่ปักหลักเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทาง ไม่ปักหลักเด้อค่ะบ่ปักหลักเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตเด้อค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะเห็นชัดป่ะเนาะถุงเงินพารวยตั้ง จะมีเสียงเพลงเข่านิดนึงนะคะ เพราะว่าบ้านติดกันเพิ่นชอบเปิดเพลง แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ภูเก็ตนะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อบนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะบนอย่างเดียว มึกดันใหญ่มันเบิดเนาะค่ะถุงเงินพารวยขีดตัวน้อยบนอย่างเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็วิ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาก็วิ่งศูนย์นะคะจับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์แปดจับคู่ไม่เข้าเข้าที่วิ่งนะคะวันนี้จับคู่ให้มีอีกแล้วนะคะศูนย์ห้านะคะเด้อ ผู้ใดมักเนาะค่ะสายวิ่งสายลูด สายวิ่งสายลูดจัดได้เลยนะคะสายวิ่งสายลูดจัดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใครชอบก็จัดนะคะใครขัดก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตเนาะค่ะเนาะเอา แต่รับชมเราฟังตัวเลขแนวทางไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ภูเก็ตเนาะค่ะ ผู้ใดจะเบิ้งแค่ตัวเลขแนวทางกะ หยุดเบิ้งคลิปได้เด้อค่ะ ใครจะดูแค่ตัวเลขแนวทางกะหยุดเบิ้งแค่คลิปได้เนาะค่ะเนาะเงินพารวยกะจะพาทายบรรยากาศรอบบ้านให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นนาปลูกผักเด้อค่ะถุงเงินพารวยค่ะ ตอนนี้ปลูกผักสวนครัวไว้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกไอ้กระเทียมเด้อค่ะปลูกไว้อยู่บ้านน้ำเนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยปลูกไว้อยู่บ้านน้ำ ข้างบ้านนี่แหละค่ะพามาเบิ่งเฮ็ดนานผักไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นนานกระเทียม เอามาไก่เพลงอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม จะพายางมาเบิ่งบรรยากาศแต่ว่า ลืมว่าข้างบ้านเปิดเพลง <laughs> ขออนุญาตเว้าให้ฮอด แปดนาทีสิบนาทีของเพิ่นเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะ อากาศ อากาศเย็นแล้วเด้อค่ะแถวใดบ้านใดอากาศเย็นแน่บ่ ทั้งบ้านหนูเงินพารวยก็อาจจะอากาศเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยต้มข้าวไว้ ให้ผู้เฒ่ากินเนาะค่ะ ข้าวไหม้พอดีน้องสะใภ้เอาข้าวมาให้เนาะค่ะเนาะเอาข้าวไหม้หอมๆมาให้ไก่เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะไผจะเบิ่งแค่ตัวเลขก็เบิ่งได้เนาะค่ะถุงเงินพารวยขอพาเบิ่งบรรยากาศรอบบ้านเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สีสไอ เอฟ ซี ภูเก็ตเนาะค่ะก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี แบ่งปันเนาะค่ะเพิ่นให้ล่างมาเนาะค่ะเพิ่นให้ล่างวิ่งสองเข้าที่สอง สามนะคะคลิปต่อไปจะเป็นตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี แบ่งปันนะคะเป็นของ เอฟ ซี แบ่งปันนะคะคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นของ เอฟ ซี แบ่งปันเนาะค่ะเนาะเงินพารวยต้มข้าวเสร็จแล้วก็ เสียงเพลงเนาะค่ะเนาะว่าจะถ่ายให้เบิ่งอันนี้ก็ถ่ายบ่ได้อีกเนาะค่ะถุงเงินพารวยได้ปิด เสียงอันที่ถุงเงินพารวยต้มข้าวเลยเนาะค่ะเนาะเสียงเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังมากเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็ตักมากินเรียบร้อยเนาะค่ะต้มให้คุณตาเนาะค่ะเนาะ ต้มให้กินข้าวเช้าแต่ว่าเป็นข้าวเที่ยงแล้วเนาะค่ะ <laughs> คลิปนี้ เพราะว่าถุงเงินพารวยพึ่งในภาคเนาะค่ะไลฟ์สดในช่องต่อต่อเซตกะมาเฮ็ดคลิปตัดต่อคลิปให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมากในตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี ภูเก็ตก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ในเด้อค่ะเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นของ เอฟ ซี แบ่งปันนะคะคลิปต่อไปเป็นของ เอฟ ซี แบ่งปันนะคะก่อนจะ จบคลิปเนาะค่ะถุงเงินพารวยก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้นะคะเด้อช่องนี้นะคะอัดแน่นด้วยคุณภาพเด้อค่ะเป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะยังไม่มีคนเข้ามาดูเยอะนะคะยอดวิวยังไม่ปังนะคะยอดวิวยังไม่ปังยอดวิวน้อยนะคะก็ฝากพ่อแม่ แม่แม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝากเบิ่งให้จบในเด้อค่ะเพราะให้ชั่วโมงเวลาผ่านเนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยก็จะได้มีกำลังใจไปหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะมานำเสนอ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ตัวเลขแนวทางในช่องถุงเงินพารวยมาลงเนาะค่ะก็ขอขอบคุณ หลายๆท่านเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะชอบจัดขัดผ่านนะคะ ตรงหลายๆหม่องหลายๆบ่อนหลายๆสำนักก็เอามาพิจารณาแล้วก็เลือกเนาะค่ะมักก็ไปหาหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยเนาะค่ะมักก็ไปหาหยิบฉลาก จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมักจัดขัดผ่านเนาะค่ะเนาะจบคลิปนี้แล้วก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะคะโชคดีถูกหวยรวยไปด้วยกันเนาะค่ะสู่ไม่สู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะงวดวันที่สิบหกเอาใหม่นะคะเดี๋ยวถุงเงินพารวยจะกินข้าวต้มแล้วเนาะค่ะเนาะจบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้โชคดีโชคดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ